ครับ เตรียมตัวไปส่ง มีตะแกรงห้าสิบอัน เครื่องอัดสี่กระบอกครับผม ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เจอกันอยู่ที่ มอสารคามนะครับพรุ่งนี้ ครับผมมีเตานึ่ง คอจุกแถมด้วย หัวแก๊สพร้อม ครับผม มีอะไรทักแชท add ไลน์ได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า สี่ ครับ เตรียมตัวส่งของของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว มอสารคาม พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ